เจริญพรเจริญธรรม บุญรักษา พิจารณามหาพิจารณา พิจารณาเล่นๆเด้อ สมัยพระพุทธเจ้าเฮา เพิ่นก็ออกโบกบำเพ็ญองค์เดียว ต้องผ่าน การบำเพ็ญในทุกรูปแบบ ต้องทนทุกข์ทรมาน บำเพ็ญทรมานกาย ย่อนแน่ตึงแน่ จนกว่าจะพบ ทางสายกลาง ต้องผ่าน สภาวะทั้งหลายทั้งปวงทั้งผู้คนทั้ง ลัทธิต่างๆในสมัยนั้น <coughs> ไอ้เฮาน้อมจิตพิจารณาด้วยความเป็นจริงอ่ะ สองพันห้าร้อย ปีก่อนนั่น มันที่เจริญเอียงแท้ล่ะ เทคโนโลยี สมุดปากกาหรือว่าคอมพิวเตอร์เอียงต่างๆความ เจริญต่างๆมันก็ยังบ่เกิดการบันทึก การที่จะเขียน <coughs> ยังขึ้นมาให้มันได้ ว่าไตรปิฎกหลายๆเล่มจนเต็มไปเบิดนี่ ความเป็นจริงมันดีแค่ใด แล้วพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลนั่นเอ๊ะเพิ่นไปเรียนปริยัติอยู่ตรงใดเพิ่นไปเรียนปริญญาเก่าบ่ไม่โรงเรียนปริยัติธรรมบ่ แม้กระทั่งพระองคุลิมาลก็ขาคนบาดมาดก็มาเจอพระพุทธเจ้าก็ฟังธรรมน้อยเดียวก็ เกิดศรัทธา เราหยุดแล้วแต่ท่านยังบ่หยุดนั่น คือเฮาหยุดจากการทำบาปแล้วแต่ท่านยังบ่หยุดองคุลิมาลเป็นผู้มีบุญเก่าอยู่แล้วได้หลงผิดไปมากราบ กราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกให้ ให้ท่านเชื่อเราแล้วเราจะช่วยท่าน องคุลิมาลก็ยังสงสัยตัวเองว่ามันมันมันสิกลับได้บ่มันขาคนหลายปานนี้ พระพุทธเจ้าก็ให้ให้ท่านเชื่อเราแล้วเราจะจะช่วยท่านเอง เออ พระเจ้ามันก็บวชให้แบบง่ายๆอ่ะปากต่อปากอ่ะ เออท่านจงเป็นภิกษุมาเถิดถ้ามันตถาคตตรัสดีแล้วเนาะ ได้ฟังธรรมจากพระโอษฐ์ได้เจอพระพุทธเจ้า สิ่งที่ เรียกว่าสิ่งที่หาได้ยากในโลกแหละการที่ได้พบพระพุทธเจ้าหนึ่งได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าหนึ่งได้เกิดเป็นมนุษย์หนึ่งแล้วก็เกิดเป็นมนุษย์แล้วที่รอดพ้นจาก ใช้ชีวิตอย่างรอดพ้นและปลอดภัยได้สี่อย่างเนี่ย ในในยุคนั้นคือคนมีบุญทั้งนั้น เพราะฉะนั้น คนในยุคนั้นสมัยนั้นล้วนแต่เป็นผู้มีบุญมีบารมีสะสมมาแต่อดีตกาลแล้ว เพื่อนก็จึงได้พบพระพุทธเจ้า ฉะนั้น เขาต้อง น้อมจิตพิจารณาเมื่อได้ที่เมื่อได้เขาว่างๆใจเขาว่างๆใจสงบพลังหน่อยเออแม่นเนาะ เป็นยังสมัยก่อนเพิ่นแสดงธรรมน้อยเดียวก็ไม่ใช่ผู้บรรลุธรรมบรรลุธรรม ก็พ่อเยี่ยงก็เพราะว่าเพิ่นสะสมบุญกันมาหลายแล้วมันถึงเวลาวาระของเพิ่นที่มาบรรจบครบรอบของเพิ่น ถึงกาลถึงสมัยถึงเวลา มันพร้อมทุกอย่างทั้งพระพุทธเจ้าทั้งความพร้อมในบารมีของคนสมัยนั้น เพราะนั้นในสมัยนั้นพระไตรปิฎกบ่มีเลยโรงเรียนปริยัติธรรมบ่มี ก็ยังบ่มีดอกท่านจะคุณนั่นจะคุณนี่ เป็นสมเด็จเป็นพระสังฆราชยังก็บ่มีดอกก็คงที่แต่งตั้งกันขึ้นมาเป็นนั่นเป็นนี่ก็ว่ากันไปตามสมมุติเท่านั้นเอง ให้ให้ยกกันขึ้นมาธรรมดา ในการปกครอง ที่นี่ ในสมัยนั้น พระอรหันต์เนี่ย บรรลุธรรมเนี่ย พระอรหันต์บรรลุธรรม มันก็ยังบ่มีพระวินัยเลย ยังบ่มีการบัญญัติเลย แม้กระทั่งพระเจ้าพระขี้ทั้งห้าก็เป็นฤาษีอยู่พระพุทธเจ้าก็ไปโปรดเอา มันก็ไปแสดงธรรมในเรื่องอริยสัจสี่ก็เป็นเรื่องของขันธ์ห้านี่แหละ ทุกสมุทัยลดมรรค ทุกเรื่องของขันธ์ห้าเหตุของทุกข์ก็เพราะอวิชชาก็ไม่ลงในขันธ์ห้ามรรคก็คือไปรู้แจ้งขันธ์ห้านิโรธก็คือสิ่งอุปทานในขันธ์ห้าอิสระจากขันธ์วิมุตติก็คือ หลุดพ้นจากอุปทานความยึดมั่นถือมั่นที่หลงว่าขันธ์ห้าเป็นเราของเราตัวเราที่ไปหลงยึดมั่นว่ามีโตมีตน เพราะความเป็นจริงแล้วมันต้องมียังเป็นเราของเราตัวเรา แค่ไปเล่าประทานมาบ่มีเลยที่เป็นเราของเราตัวเราพระพุทธเจ้า เพื่อก็รู้แจ้งว่าขันธ์ห้าแต่ก่อนว่าเป็นหลงว่าขันธ์ห้าเป็นอัตตาหลงรู้ว่าเป็นอัตตาเมื่อรู้หลงรู้แจ้งรู้จริงรู้แจ้งว่าขันธ์ห้าทั้งห้าเป็นอนัตตา เพื่อก็คือคลายความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจสติสมาธิปัญญาจนระดับปัญญาญาปัญญาวิมุตติ รู้แจ้งแท้ตลอดแล้วก็ขึ้นเนี่ยก็ธรรมชาติธรรมดา คือที่บ่มีเล่าของเราตัวเราเลย ในรูปเวทนาสัญญาสังสัญญาสังขารวิญญาณ ดังนั้นเมื่อทรงธาตุทรงขันธ์อยู่กับเป็นเรื่องของธาตุของขันธ์อายตนะภาษาธรรมหน้าที่ตามเหตุตามปัจจัย บ่มีเล่าของเราตัวเราบ่มีสัตว์ผู้คนตัวตนแล้วเขายิงใจเลย เป็นแต่ธรรมชาติธรรมดาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งใดมีความดับเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นก็บ่เป็นสัตว์ผู้คนตัวตนเราเขายิงใจเป็นแต่สภาพธรรมที่ปรากฏ มีเหตุเกิดเพราะเหตุดับมีเหตุเกิดมีเพราะเหตุดับเพราะเกิดเกิดเพราะดับก็ดับ เพราะฉะนั้นแล้ว เพื่อให้ดีพิจารณาให้ดี พระวินัยว่ามีทีหลังนั่นแหละ หลังจากนั้นมามีพระวินัยในช่วงนี้แหละมาพิจารณาเอา หลังจากที่มีสงฆ์ทำผิดทำยังแล้วพระพุทธเจ้า เห็นสมควรก็จึงได้บัญญัติเป็นพระวินัยบัญญัติขึ้นมา ว่าที่เป็นอาบัติปาราชิกสังฆาทิเศษอนิยต อาบัตินิสกิยปาจิตตีปาจิตตีอาบัติ สุภสิทธิ์ทุกกฎยังเสขิยวัตรต่างๆก็เพื่อเอี้ยงก็เพื่อให้เกิดความสวยสดงดงามอยู่ร่วมกันอย่างผาสุก มันเป็นระเบียบแบบแผนเป็นสมมุติที่บัญญัติขึ้นมาไว้เพื่อการดำรงทรงไว้ซึ่งความมั่นคงถาวรแห่งพระพุทธศาสนา ยืนยงมาจนถึง อายุห้าพันปีแต่เพิ่นว่าไว้ที่เขาได้กับโมโหแต่เพิ่นว่าห้าพันปี แต่คงอยู่บ่ถึงหรอก บัดนี้ก็ที่เริ่มแล้วศาสนาบ่เสื่อมหรอกมีแต่คนละเสื่อมจากศาสนาเพราะศาสนาพุทธมันบ่เป็น มันบ่เป็นเรื่องที่เป็นวัตถุสิ่งของมันเป็นเรื่องของใจ มันน่ะเสื่อมบ่ได้ เออมันที่เสื่อมก็ต่อเมื่อใจของคนเฮานั่นแหละมันเสื่อมจาก อันละชั่วทำดีทำจริงสงบแล้วก็พิจารณารูปหน้าก็ลงความคิดเห็นความบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เห็นได้มาแจ้งอยู่ในขันธ์ห้านี่แหละ อันสังโยชน์สิบปัตมาก็ว่า สังโยชน์สิบไปแล้วของขันธ์ห้าอีกกายก็ใจแหละกายก็จิตนี่แหละ สังโยชน์สิบเลยสักกายทิฏฐิทิฏฐิกิจฉาสีลัมปตปรมาตกามราคะปฏิฆารูปราคะรูปราคะมานะอุทธัจจวิชาก็เรื่องของกายก็จิตก็เรื่องของขันธ์ห้าคือเก่า พูดไปสนหอนนาคามีก็ยังติดเรื่องของจิตยังละได้แค่กาย นี่ตัวละสังโยชน์เบื้องบนนี่ อรหันต์เนี่ยคือบ่ยึดบ่ถือรูปถือนามถือธาตุถือขันธ์ถือกายถือจิตแล้ว คำว่ากายกับจิตเนี่ยมันเป็นกายสังขารจิตสังขารมันบ่เป็นจิตเดิมแท้บ่เป็นใจแท้ จึงแม้คำว่าสังขารสังขารกายสังขารเกิดดับวจีสังขารเกิดดับมโนสังขารเกิดดับยังเป็นกายสังขารจิตสังขารเดี๋ยวมันก็ยังอยู่ในกฎธรรมอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ เป็นธรรมชาติจิตเดิมแท้เป็นอมตะธาตุหรือใจเด็ดแท้หรือนิพพานธาตุสุญญตาธาตุที่ว่าเนี่ยวิญญาณธาตุมาเกิดมาดับไปมามาอยู่เป็นคนเป็นสัตว์เป็นเราเป็นเขาเป็นหญิงเป็นชาย เป็นธรรมชาติที่อยู่เหนือนอกเหตุและผลแล้ว ไอ้ธรรมชาติธาตุรู้นั่นมันก็รู้ได้อยู่สำหรับผู้ที่ ปฏิบัติเข้าไปเป็นระยะระยะ อาจจะได้สัมผัสแวบๆชั่วขณะชั่วขณะ แต่ว่าที่รู้แจ้งรู้จริงแท่งตลอดจนกระทั่งเป็นปกติมันคงจริงๆมันก็ยังบ่บ่สามารถที่ทำได้แม้กระทั่งอริยบุคคลชั้นต้น โสดาสกิทาคานาคา นอกจากถ้าอรหัตผลอรหัตผลเนี่ยคือบ่มีอรหันต์มีแต่บ่มีบ่ได้เป็นอรหันต์แล้ว บ่พ้นบ่มีเราไปครอบครองแล้ว เราบ่มีในรูปรูปบ่มีในเราบ่มีเราในรูปบ่มีรูปในเราเวทนาบ่มีในเราเราบ่มีในเวทนาบ่มีเวทนาในเรา เราบ่มีในสัญญาสัญญาบ่มีในเราบ่มีเราบ่มีในสัญญาบ่มีสัญญาในเราเราบ่มีในสังขารสังขารบ่มีในเราเราบ่มีในสังขารบ่มีสังขารในเรา เราบ่มีในวิญญาณวิญญาณบ่มีในเราบ่มีเราในวิญญาณบ่มีเราเราบ่มีในวิญญาณวิญญาณบ่มีในเราบ่มีเราในวิญญาณบ่มีวิญญาณในเราเราบ่มี เมื่อเราบ่มีเรามีจึงมีทุกข์นะทุกข์มีเพราะมีเราเรามีอุปทานหมดเราหมดทุกข์ ปฏิบัติธรรมบ่ได้ไปละตัวเราหรอกแต่ไปละอุปทานที่หลงยึดมั่นว่า ว่ามีตัวเราของเราแท้ที่จริงมันบ่มีเรามาตั้งแต่ก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนเริ่มแล้ว อวิชชาตัณหาอุปทานมันหลอกเราอยู่เสมอนี่แหละคือว่าปฏิจจสมุปบาทมันทำงาน เพราะนั้นมาเกิดสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรม ได้กล่าวร่มความพอตรงนี้จนชัดเจนแก่กล้าแล้ว จนเกิดหาตีหมาปัญญาจนระดับปัญญาร่วมเข้ามาเป็นปัญญาญาปัญญาวิมุตติปัญญารู้จริงรู้แจ้งแล้ว แสงสว่างเจิดจ้าแล้วในอำนาจแห่งปัญญาก็สิไป รู้ทุกข์ละสมุทัยเหตุของทุกข์คืออวิชชาตัณหาอุปทานที่หลงยึดมั่นในรูปในนามในธาตุในขันธ์ในโลกความคิดเห็นความบ่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเกิดนิพพิทาเบื่อหน่ายวิราคะสลายเกิดนิโรธา นิโรธาก็คือดับอุปทานความยึดมั่นในขันธ์ห้าในอารมณ์ในความคิดคือบ่มีเราไปครอบครองทุกการกระทำความพูดความคิดจึงเป็นแค่ มายาธรรมที่แสดงออกแต่บ่มีเราของเราตัวเราแล้วก็จึงบ่มีผู้ใดไปปล่อยบ่มีผู้ใดไปยึด บ่มีผู้ใดไปยินดียินร้ายตัดสินสิ่งใด ธรรมชาตินอกเหตุเหนือผลกับผมบ่มีเราแล้ว จึงสิ้นอุปทานในขันธ์ห้า เมื่อสิ้นอุปทานในขันธ์ห้าแล้วก็สิ้น เรียกว่าสิ้นสมมุติทั้งกาลทั้งสามคือบ่มีเราทั้งอดีตอนาคตกับบ่ปัจจุบันกับบ่มีเราแต่ทรงหาดทรงขันอยู่ปัจจุบันแค่สักแต่ว่ารู้ซื่อๆแต่บ่มีเราครอบครอง เพราะว่ามันยังอาศัยกันอยู่เมื่อมันเห็นปัจจัยแล้ว ธาตุขันธ์ก็ขึ้นสู่ดินสู่น้ำสู่ลมสู่ไฟสู่อากาศวิญญาณธาตุก็เป็นเนื้อเดียวกับ ธรรมชาติแห่งพุทธอรหันต์ เรื่องเดียวกับธรรมชาติแห่งความว่างเปล่า เรื่องอมตะที่ เป็นอมตะธาตุอมตะธรรมที่พ้นจากสมมุติมายาอวิชชาตัณหาอุปาทานพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ดับเย็นไร้ตัวตน อมตะที่ปมตะที่ไร้ขอบเขตเป็นเนื้อเดียวกับธรรมชาติพุทธะและจักรวาล แต่แล้วสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องรู้แจ้งรู้จริงรู้จบที่ใจเฮาเป็นปัจจตัง ส่วนเรื่องปริยัติก็เป็นเรื่องธรรมดามันยุคสมัยหลังมากก็มีโอ้ท่านที่ให้เป็นนางงานพระไตรปิฎกมาเป็นตู้อยู่อยู่วัดรัตมาเนี่ยตู้ของยางแง่ทำไมมาเลย โอ้ แม่นว่าล่ะสมัยพุทธกาลท่านนั่งงานพระตู้กันนั่นคือสิบ่ สำเร็จได้ง่ายดอกเขาสิเป็นนักจำแจ้งจำทันละแต่ว่าก็บ่ปฏิเสธดอกเพิ่นว่าไปกับแม่น้องเพิ่นอยู่ดอกอืม เนี่ยแต่มาผู้พิจารณาโดยแยบคายเหตุอาเต็มใจโดยปัญญาความรู้พ้นแห่งใจได้มีอยู่มันไฟดับย้อนในพิจารณาสมัยพุทธกาลเราสมัยตะกี้แต่ก่อนโรงเรียนปริยัติมีบ่นักธรรมตรีโทเอกมีบ่มหาปริญญามีบ่ หรือว่า จะคุณนั่นจะคุณนี่มีบ่เออยังก็แล้วแต่มันไม่มีที่หลังมันสมมุติขึ้นมาตามยุคตามสมัยก็ว่ากันไปอันนั้นก็บ่ว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพิจารณาว่าธรรมที่เป็นไปเพื่อความทุกข์จริงๆมันบ่ได้มีอย่างมากมายเลยถึงที่สุดแล้วมันบ่มีอย่างบ่เป็นอย่างถึงที่สุดแล้วผู้รู้บ่พูดผู้พูดบ่รู้ ผู้ใดพูดถึงสัจธรรมผู้นั้นย่อมถึงความสงบ แม้ถึงที่สุดแล้ว คำว่าไม่ได้คำเดียวกับว่ามีอมตะธาตุอมตะธรรมว่าบ่ได้เลยตรัสรู้ธรรมคือบ่มีหยังให้ระลึกถึงผู้ถึงได้ก็บ่เว้าแล้วตรัสรู้ธรรมคือบ่มีหยังให้ระลึกถึงผู้ถึงได้ก็บ่เว้าแล้ว ผู้ว่าเอวังก็มีแต่ประการราชนีแน่หลวงพ่อได้เล่าพุทธบาทปาเชตวัน พิจารณาเล่นเด่นได้บ่ได้ว่าผู้ใดได้ไหนพิจารณาเล่นเด่นตามภาษาพระงงูพระบ้านนอกพระตำปาตำเขาเนี่ยเออเอวังจบ เลื่อนพ่อเจริญธรรมบุญรักษาหลวงพ่อได้เล่าธรรมเหนือโลกหลวงพ่อได้เล่าธรรมเปิดโลกหลวงพ่อได้เล่าพระธรรมคำจุดโลก เอวังก็มีแต่ประการราชนีแหละ